วัสดีด้วยผม JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว คือแบบเล่นมันจริงๆเล่นแบบเล่นคือเล่นมันเลย โอ้โหซัดเชนมาหมดใช่ได้ฮะ โอ้โหพอแล้วนะครับเดี๋ยวจะเคิร์มกันโอ้โหเล่นมา2 นาทีกว่านี่ไม่พักกันเลยทีเดียวนะคือชอบเสียงเลยนะครับตัวนี้คือแบบมาเลเซียเลยนะครับไม่ธรรมดาขายยกชุดคู่ footswitch ไปเลยใช้งานแจ๋วแจ๋วจำยำกดปุ๊บได้ปั๊บกดปั๊บได้ปุ๊บกดปุ๊บมีเสียงปั๊บ โอ้โหไง ตั้งเสียงให้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าขายอย่างเดียวไม่เช็คสภาพไม่อะไรไปที่อื่นไม่มีแน่นอนร้านนี้ต้องเช็คสภาพต้องรีวิวเปิดทิ้งไว้ครบ10 ชั่วโมงไม่ต้องห่วงนะหม้อปงหม้อแปลงมันจะร้อนมันจะพังมันจะรวนมันจะแห้งโอ้โหไม่มีหรอกครับนะเราเปิดทิ้งไว้แบบนี้นี่ของแต่ละอย่างที่เข้ามานี่คือเพียบนะครับนี่ก็โอ้โหอะไรเนี่ยก็เช็คเครดิตอะไรก็เต็มไปหมดเนี่ย เยอะแยะหมดนี่นะครับนี่ให้ดูอ่ะ เห็นไหมโอนกันสดๆเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะนี่คืออะไรวันนี้เราต้องดูเครดิตนะครับเดี๋ยวขอชื่อด้วยครับชื่อที่อยู่ด้วยนะครับโอ้โหสักครู่สักครู่ครับผมนะชื่อที่อยู่ครับนี่นะ โอ้โหคือแบบเพียบนี่เห็นไหมเอาสนใจอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้โหร้าน JUMBOH GUITAR FIRE มันแน่นอนที่สุดคุณไม่ต้องเสียเวลาไปเช็คเครดิตแล้ววันนี้เรามีรีวิวอย่างชัดเจนเราเป็นคนขายจริงใจล้าน%นะครับของดีเอามารีวิวของไม่ดีไม่รับเข้าแค่นั้นเองครับจบนะฮะจะได้ไม่ต้องถามเยอะนะครับเอ้ยพี่ของใช้งานปกติเปล่าโอ้โหทำไมปกติเนี่ยเราไม่เสียเวลาหรอกคุณใช่ไหมเวลาเรามีค่าเราไม่เสียเวลามานั่งเมาส์มอยกับของพังหรอกไม่มีครับของพังเราไม่รับเข้าอยู่แล้วนะครับนะฮะ มันต้องของใช้งานปกติแล้วก็ที่สำคัญคือต้อง set up ด้วยนี่นะครับนี่คือคำว่า JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนี่เห็นไหมโอนกันสดๆเห็นไหมครับนี่อันนี้ปิดการขายแล้วสำหรับ Boss GT1 เห็นไหมเนี่ยครับนะครับเห็นไหมครับอ๋อนะครับนะใครจะซื้อขายกับผมก็ได้เลยครับมีอะไรบ้างก็คือมีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเทียบของ LINE6 แล้วก็เป็นตัว pod นะครับแล้วก็เป็น foot switch นะครับคือมี4 channel นะเสียง clean แล้วก็เสียง crunch เสียงแตกเสียงโซโล่นะครับกดง่ายมากนุ่มมากๆเลยนะครับนะเรียกได้ว่าแจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลยล่ะนะครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา มาใส่กันต่อนะครับโอเค เสียง clean นะครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้รีวิวกันไปจะจบอยู่แล้ว โอ้โหแล้ววันนี้คู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับนะเป็นทรง LP กีตาร์ทุกตัวที่ JUMBOH GUITAR FIRE โมหรือ set up เนี่ยมันจะต้องเสียงแบบว่า จะต้องเสียงดีฮะจะต้องเสียง ขออนุญาตเพิ่มไดหน่อยเพิ่มไดหน่อย เห็นไหมเราจะแต่งให้ตามลักษณะของกีตาร์เลยนะครับก็คือแต่งเสียงให้ นะครับก็คือตัวนี้นะครับโมปิกอัพมาด้วยนะครับโมปิกอัพเป็นEpiphone Standard นะครับนะตัวนี้เลยนะครับนะเป็นของ Epiphone Standard โมใส่ให้ตัวนี้ใครอยากได้จัดได้แล้วก็ เสียงครัน โอ้โห ชอบเสียงมาก โอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลย นะครับไม่ธรรมดาด้วยนะครับเสียงโซโล่ โอ้โหเล่นอะไรไปเรื่อย โอ้โห จัดไปนะใครอยากได้ pot นะครับกับฟุตหรือว่าจะเป็นกีตาร์ด้วยเซตนี้เลยก็จัดไปได้เลยครับขายจริงของจริงชัวร์ 1,000,000%โอนกันเห็นเห็นให้ดูเลยนะโอนกันเห็นเห็นเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องเช็คแล้วครับเครดิตนะครับนะนี่เห็นไหมโอนกันเห็นเห็นเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ต้องเช็คแล้วนะครับถามว่าตัวเท่าไหร่ พร้อมส่งหรือเปล่ายังไงมาคุยกันจัดไปครับ